วันนี้ โอป้าเลิกงานเร็วพามาดูดอกไม้ เป็นเทศกาลดอกไม้นะคะ แต่ว่าแถวนี้ดอกซากุระยังไม่ออกเลย โอป้า
어? สวัสดีครับ
วิดีโออะไรอันเนี้ย
저쪽을 봐야지.
ตรงนี้
어.
ก็มี แบบว่าเขามาถ่ายหนังถ่ายละครอยู่นะคะ แถวเนี้ย อาจจะไม่สวยมากแต่ว่าคนเกาหลีเขาจะชอบมาดูดอกไม้ อะไรแบบนี้นะคะ แบบมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย คู่บ่าวสาว ไม่ใช่คู่บ่าวสาวดิแบบที่เป็นแบบเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงผู้ชายที่เป็นแฟนกันเขาก็จะมาเดิน พากันมาเดินเล่น ส่วนมากจะมาเป็นคู่นะคะ มาเดินเล่นสวนดอกไม้ตรงนี้ก็คือเขาถ่ายหนังก็มีนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไร อยู่ใกล้บ้านนะคะ คนเกาหลีชอบมาเดินเล่น มาแบบเป็นคู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็มาแบบครอบครัว ส่วนเรา นานๆออกบ้านทีเพราะว่าโอป้า เลิกงานเร็วก็เลยได้พามา นี้เราจะพามาชมสวนดอกไม้ อันนี้이름 뭐예요
수선화.
ซูซอนฮวานะคะ ชื่อดอกไม้นะคะ นานๆจะมาที เดี๋ยวไปเดินดูกัน โอปป้า โอปป้า 아니 โอปป้า 이거 참 นี่นะคะ สวย คนเกาหลีจะชอบมา ถ่ายรูปมาเดินเล่นเป็นคู่นะคะ ส่วนเราก็มาเป็นครอบครัว โอป้าเพิ่งเลิกงาน ก็มาแต่หัวค่ำเลย ถ้ามาค่ำกว่านี้ก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ คนเยอะ ตรงนี้ก็คือ